วันนี้ถือเป็นความโชคดีมากๆที่ลุงวัฒน์ได้มีโอกาสร่วมกับ ศูนย์สาธารณสุข 035 ในการให้ความรู้ให้กับเยาวชนโรงเรียนบ้านคลองกระจะ ในการป้องกันตัวเองจากยาเสพติด ร่วมงานกับทีมงานสาธารณสุข 035 ให้ความรู้เด็กๆลุงวัฒน์ก็ทำหน้าที่ไปบรรยายไป ระหว่างบรรยายเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมานั่นคือ ดูให้ดี เด็กๆร้องไห้
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
ลุงวัฒน์ก็ต้องทำการปลอบและบอกว่า
ยาเสพติดนะคะ ครูเชื่อว่าหนู
เขาคือเด็กดีของสังคมที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครูเชื่อว่าวันนี้
สิ่งหนึ่งที่ อาจารย์ของลุงวัฒน์ท่านหนึ่งพูดเอาไว้ว่า วิทยากรที่ดีไม่ใช่วิทยากรที่โรคจิตที่พูดแล้วทำให้คนฟังร้องไห้แล้วสะใจ สิ่งที่ทำคือเมื่อพูดแล้วเราต้องปิดจบอารมณ์ของเด็กคนนั้นหรือ ผู้ฟังคนนั้นให้เขาเข้าถึงและก็กลับสู่สภาพเดิมฉะนั้นลุงวัฒน์ถือว่างานครั้งนี้สำเร็จเพราะสามารถทำให้เด็กๆกลับคืนสู่ความสุขไม่จมอยู่กับความเศร้าได้อีกขอบคุณครับกับหลักการต่างๆที่วัดสอนมา และคาดว่าจะมีโอกาสได้ไปบรรยายตามที่ต่างๆเพื่อให้เด็กไทยห่างไกลจากยาเสพติดครับ